สำหรับบรรยากาศในการเรียนการสอน ชั่วโมงดนตรีของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตเพลงเต้ยโคง นะฮะแล้วก็เราก็จะมาบรรเลงปฏิบัติเครื่องดนตรี อังกะลุงของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ อ่าพร้อมโน้ตนะหนึ่งสองสาม ลาตอนนี้ ปรบมือด้วยครับ อ่ะ อีกหนึ่งรอบครับ ไป เรโดซอลลาโดเรมีเรโดซอลลาเอาต่อไปเราปฏิบัติเครื่องดนตรีจริงนะครับเอาเตรียมตัวหยิบเครื่องดนตรี เดี๋ยวเราจะบรรเลงทั้งหมดสี่รอบนะครับสี่รอบนะครับนะเอาพร้อมนะครับ นั่งหลังตรงและพร้อมที่จะเขย่า ด้านหน้า เอาพร้อม หนึ่งสองสามไป ลา ตอนมีลา ตอน เรโด เร เรโดลาโดเรมีเรโดซอลา เรโดซอลาเที่ยวที่สอง ซอลมี เรโด เร เรโดลาโดเร โด ซอลา โดเร เรโดซอลาเที่ยวที่สาม เล่นเป็นไหม อังกะลุง โดเรมีเรโดฟาลา โด เที่ยวสุดท้าย โด เร โด เร เร เอาเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย โอเค